นี่ก็มาดูสมอเงินนะครับรถ เสี่ยแรดนะครับฝาใสครับ สมอเงินครับซีรี5นะครับ กำลังออกจากแมคโครนะครับ วันนี้ทีมงานของเสี่ยเน่งครับอยู่บ้านดอนไม้งาม ตอนนี้ก็งานเหลือไม่กี่เที่ยวนะครับเดี๋ยวก็ หยุดตักแล้วครับ คือสมอเงินครับ ของซีรี5ครับ ไปจะเป็นคิวของล็อกกี้195ของเสียติ๊กเนี่ย กำลังถอยใส่ดินอยู่ ตอนนี้อากาศร้อนมากนะครับ ช่วงบ่ายครับของวันที่11มีนาครับ อากาศร้อนมากนะครับวันนี้ก็ พากันวิ่ง งานเที่ยวอยู่แต่ก็เหลือไม่กี่เที่ยวนะครับเดี๋ยวแมคโครก็จอดนะครับเพราะว่างานหมดนะครับ ตักอีกคนละรอบสองรอบ ก็จะหยุดแล้วนะครับเพราะว่าไม่งาน เที่ยววิ่งแต่เมื่อวาน100 กว่าเที่ยวครับเป็นวิ่งไกลครับ เมื่อวานพิกุลทองดั้มซิ่งไม่ได้มาวิ่งดินครับจอดอยู่บ้านครับ เพิ่งจะมาวันนี้ได้เที่ยว3เที่ยว4เที่ยวนี้ครับ ก็ว่ามาอีกรอบหลังก็คงจะ หยุดนะครับ ว่างานวิ่งลงแค่5เที่ยวครับ ความร้อนขึ้นสูงครับวันนี้แดดร้อนร้อนจัดนะครับวันนี้ ถ้าวิ่งทั้งวันก็ ความร้อนขึ้นสูงครับ อากาศร้อนมากครับ น่าจะเป็น40 41องศาครับ ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับติดตามคลิปต่อไปของพิกุลทองดั้มซิ่งนะครับขอบคุณครับ